สบายดีสบายดีกันอีกครั้งอีกที่เนาะต่อจากคลิปที่แล้วทุกคนเอ่ยจากคลิปที่แล้วมาคลิปนี้ให้เฮาก็ได้เสเมื่อยพักผ่อนกินน้ำกินในเสเมื่อยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันต่อทุกคนเอ่ยเบ้านุ่นกับอันนั้นเบ้านุ่นเพิ่นก็โอ้ยแมงกัดนู่นน่ะเพิ่นอยู่รอฮึกใจเพิ่นขนาดแหละอ่ะเดี๋ยวออกไปนั่นกันทุกคนเอ้ยส่วนเด็กน้อยก็ออกไปอันหุ่นก้อนแล้วเนาะดังคลิปที่แล้วเพิ่นออกไปเสเมื่อยอยู่นอกหุ่นแล้วแล้วก็ทางสาวลี่ทุกคนเอ้ยทางสาวลี่เพิ่นก็อยากกินข้าวเพิ่นบ่ได้กินข้าวเช้าเพิ่นลงมาบอกว่าหากินข้าวเช้าก่อนหากินข้าวเช้าก่อนแต่สนุกอีฮ้อลงมาสนุกก็ลืมมาแฮะว่าลืมอันเอาเขามาให้สาวลี่เนาะบ่ทันได้เอามาให้เพิ่น
มันเลยมันมัน
ออกไปกินข้าวแล้วมาได้บ่
ย่ามานี่มันว่างก่อน ขันโค้งนะ เงี้ยไปเงี้ย
โค้งมานี่หน่อยนึงเอ้ยมันหุ่นมันเป็นอันนั้นดิมันไปยากดิ
เอาไปนี่เลยเออ
ก็โค้งไปหันแล้วก็โค้งออกหุ่นหั่นน่ะส่วนสติกก็ออกไปอันเบิ่งโทรศัพท์ยันเด็กน้อยลิ้นแล้วว่า
นี่กว้างกว้างกว้าง
หุ่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นมีลีลาของเพิ่นเด้ยูลุดยูโลหุ่นน่ะอืม
โอ้ย
<laughs> บ่นูนเอ้ยโอ้เนาะสาลีเฮาก็คักขนาดเฮ็ดแขนยังบ่ออกคือเนาะบ่มีอันไม้มักฮ้อนะอ่ะไอ้เฟืองเจ้าอันท่าเขาห้างนั่นนี่เดี๋ยวค่อยจี้ออกไปขวากินก่อน
เออ
โอ้อันนี้ก็ส้มค่อยเลยเคยกินบ่ไอ้เฟือง
ก็
อันเจ้าฟันเจ้าเย็บมันนะ
เป็นว่าส้มก็กัน
เอ้ยเอาไปกินแม่จำเกลือกิน
อยากส้มเป็นอันนี้
เออมาเบิ่งอันผักหอมนี่ก่อน
ผักหอมนี่คือว่าบ่ออกเนาะ
บ่ออกแล้
เนี่ยมันออกหน่อยหนึ่งนะตัวนี้
ว เสื้อออกอยู่ทางใด
เนี่ยเป็นจุ่ม
อี
เดี๋ยวเบิ่ง
อ้าผักหอมมาออกซ้ำเนี่ย
ฝนตกตลอดแล้วบ่งามเนาะ
มันดินอันนั้น
ดินแดงบ่
สะดเจ้าเจ้าไปขึ้นสะดว่ามันจริงงามนะ
จ้าเพราะว่ามันดินอ่อนสิเอาไปปลูกมันสิงามนะ
ดิน ดินอ่อนอยู่แต่ว่ามันเป็นดินหืนมันบ่งามไอ้เฟือง
มึงไงมันออก
เออ
งาม
โอ้มีกอหักให้น่ะ
นั่นแหละเออ
เออได้เนาะเฮ้ยมันออกอยู่ยุ่มอยู่นี่มันฝนไล่ได้เฮาปลูกหักหอมยามฝนนี่บ่งาม
ให้มันเป็น บ่แม่สุดหนานี่ค่อยคิดเด้กินบ่หมดนะค่อยคิดนะ
ค่อยว่า อันค่อยปลูกมากอันหัวมากเมี่ยงนำอันนี้นะ
นั่น
ค่อยว่าเอ๊ะแม่นผู้ใดมาแยบของค่อยเนาะว่าค่อยมายืนงึดอยู่แล้วจนหน้าเห็นห้องหักห้อมพุ่นว่าเห็นห้องหักห้อมอยู่รูปพุ่นแล้วเออเข้ามาอัน
ขึ้นมาค่อย
ปลูกหักห้อม
ตั้งแต่นี่ขุดไปนะ
ไปบอกแล้วบอกเจ้าเขาบอกใจเจ้าบอกผมค่อย
เอาแช่น้ำก่อน
เขาเอาเส้นน้ำแล้วก็มาอ่านเอามาเย็นน้ำมันมันเต็กมันเต็กนอนแล้วค่อยมาว่าน
เอาแช่น้ำแล้วมันเอา
อยู่บ้านเฮาเฮาซื้อน่ะเขาไปบ้านเฮาเฮ็ดสวนอยู่ป่าน่ะเนาะเขาไปขุดบ่บ่ได้ขุดเขาว่านอยู่ป่าป้า
เออ หักให้
ออกมาเลยอันนี้เฮาคิดว่ามันสิออกไป
บ่คันถ้ามันบ่มีมดบ่มีนั่นให้มันก็จิออกเด้มัน
ไปสู่
มดเด้นะ
เอาพี่หน้าเสียพี่น่ะ
เสียหญ้าอยู่เฮีย
เฮียมาเฮีย
<laughs> เขาคิดว่าจินี่ก็นะเอ้าหาสาวติ๊กปลูกมักอันนั้นยังบ่ยังจะกกนะอาบน้ำก่อนนะเนี่ยอู้เอาหัวสีขาวไปกินก่อนเลยเอาสองหัวก่อนหัวสีขาวหักไปไว้ใส่แกงนะ
แล้วบ่ขึ้นดีปานใด
อืมจะเอามาปลูกนี่
โดย
มันบ่งามเขาปลูกคันคูสินี่นะมันมันดินอ่อนอยู่แต่ว่ามันเป็นดินหืนนะ
ดินพื้นแม่นนะ
มันบ่มีปุ๋ยบ่มีนั่นนะ
มันเป็นอุ้ย
เลาะเลียบเบิ่งอันนี่มักอึบาบุญนำปลูกใส่ก็บ่งามเนาะโอ้กกอันนี้เฮาลอดอยู่นี่กกนี้น่ะได้หนึ่งกกพลาสติกปลูกมาเบิดเลยลอดกกเดียวโอ้อันนี้กกมักทั่ว <laughs> โอ้ผักหอมอยู่นี่ไอ้เฟืองได้หยิบหนึ่งมาเบิ่งอันมักอันนั้นก่อนป้าโถเบิ่งมักอึเนาะป้าเขือมักกะดอมยังเสียดายแม่นมักกะดอมหวานสีมันก็น่าอันนี้นะแล้วเขือเป็นมักกะดอมหวานทางเฮา ชะนึงคือหวานชะนึงคือว่า ขม บ่คักอีกตึมมังนึงก่อน <laughs> เอ๊ะคือว่าขมๆเนาะ อืม อ้ายขมขนาด เฮ้ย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 ขมขมขม ไอ้นู่นไอ้คุณเบิ่งเอาหาเมื่อเด้อเด้อ หาอันเห็นนะเอาเมื่อได้เนี่ย แน่ค่อยไปต้มมังอันนี้ขวากินฮะ อืมขมขนาดเด้อ เอ๊ะ สิเฮ็ดซะได้อันสู้เขากินว่า เฮ็ดเจียวปลาแดกบ่ โน่ จะได้เฮ็ดเจียวปลาแดกค่าเข้ากันเนี่ย เจียวปลาแดกกับมากอัน นั่นมาขัดฮะ อืม สลีก็งามงาม เสียดายมักกะดอมให้โน่ อืม แมงไม้บินเข้าตา มักอึกะ มาปลูกสองสามลบบ่ได้อันกินจ้ากกเลยเลย อยู่อันนั้นนี่นะ อยู่สวนนี้นะมีแต่ เบาส่งปลูกอยู่ทางนั้น งามงามเด้เบาส่งปลูกอยู่นั้นแบบว่ามันอัน คือว่าเนี่ยเนาะเขาปลูกนำคันคูน้องนำมันนั่นนี้ มันนั่นนะมีแมงกินนะ เขาเอิ้นแมงกำไฮแมงไงก็อ้าสาลี แมงกำไฮแมงไอ้นั้นกินมัน น่ะ สร้างเปียอัน นั้นสาลีนี่เลย สาลีก็เริ่มอัน อีเบ่งอีเป็นอันห่วงยางแล้วนะ ป้าดโถ เอาจังซั่นเลยนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนเอ้ยสาวนกจะไป ต้มมักผักหะไปขออยู่ขอกินท้าเขาเนาะ เขาลุกอยากไปเมื่อย มีหูขอกินท้ากันยังไง ดีใจ อ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดี โอ้พอดีมาสอด